เรียน ตะกั่วป่าคีรีเขตใช่ไหมคะพูดถูกเนาะ <laughs> ที่มีพานักเรียนมาให้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ อันดับแรกเลยก็คือเห็นน้องๆได้นึกถึงตัวเอง เหมือนตัวเองได้ย้อนไปอีก
พังงาท่านผู้แทนนายกเทศมนตรี เมืองตะกั่วป่าการสาธิตการฝึกการปฏิบัติเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะ มีความสามารถ
รองศึกษาธิการจังหวัดพังงาผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดพังงาค่ะ แล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมกิจกรรมรวมถึงน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า จริงๆแล้วการเป็น
ไม่ทราบว่ายังไม่มีหรือเปล่าไม่มีหรอ มีได้ ต้องมาเคยแบบหนึ่งนะ เพราะว่า เรายังต้องมีชีวิตเพื่อ ไว้เพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้อีกมากมาย เลือดพวกสารคัดหลั่งน้ำมูกน้ำลายของคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปโดนนะถ้าโดนแล้วก็รีบเช็ค
ไม่พอนะคะบังเอิญว่าเขาแจ้งเข้าไปว่ามีคนไข้หมดสติแต่มีเหตุการณ์นี้มันมีผู้ใจดีอยู่ที่เหตุการณ์สองท่านกำลัง CPR อยู่นะคะเป็นผู้ชายที่ท้องก่อน ไม่เป็นไรผู้ช่วยเหลือคนแรกจับที่ท้องนับ10 วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่หายใจปั๊มหัวใจทันที กึ่งกลางระหว่างหน้าอกนะคะ กึ่งกลางระหว่างหน้าอก ช้าๆไม่เป็นไรคนช่วยคนที่สองเข้ามาเปิดทางเดินหายใจให้เลยค่ะ แขนยืดตรงนะคะแขนยืดตรงโอเคแล้ว
สรุปแล้ว คนไข้อาการหนักกว่าเดิมไหมครับ
อย่างว่านะคะตอนนี้ฝั่งคุณกาชาดกับหนูนักเรียนเขียวๆแดงๆฝั่งนี้เขียวกับ
นะครับนี่คือ LPG ที่เราเรียนรู้กันเมื่อกี้นี้ ในสถานะของ ไฟเป็นสี ส้ม หรือสีชมพูนะครับถ้าเราเห็นแบบนั้นแล้ว แสดงว่ามันใกล้แล้วถ้ามีโทรศัพท์ก็ถ่ายเอาไว้ก่อน สักรูปในชีวิตกับถังแก๊สใกล้ระเบิด ไปให้ไกลนะครับไม่ได้ไปเงียบๆนะเหมือนที่ผมบอก มีอีกไหมครับ นึกให้ดี ไปทางด้านไหน มองเขาด้วยนะครับ ดับยัง ดับหรือยัง ดับหรือยัง เร็วๆ คุณตา เร็วๆ ไป สาธิต ไป เร็ว เร็ว ไป ไป พอ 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 ไปเร็ว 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 ถังไม่หนักนะ 7 กิโลเอง